วันนี้มาดู ชุด ป๊อปคอร์นนะครับ Astro Boy ของ Major Cineplex นะครับ อันนี้สั่งซื้อทาง Line Man นะครับ ในราคา 490 บาทนะครับ แล้วก็ใช้ส่วนลดไปก็เหลือประมาณ 370 บาทนะครับ มาส่งให้ถึงบ้านเลยครับ มาดูสภาพกันเนาะ ดูของที่ได้มา ก็จะมีน้ำดื่ม 1 แก้วครับ ป๊อปคอร์น 1 ถุงครับ เลือกได้ 2 รส แล้วก็เจ้า ไคลแม็กเลยครับ Astro Boy ครับ สวยงาม นะครับ มีตำหนิ ด้านล่างนิดนึงนะครับ วัสดุถือว่าโอเคเลยนะครับ มีสติกเกอร์ด้วย ด้านหลัง สวยงามครับ เปิดได้นะครับ ด้านหน้าเปิดได้ด้วย สวยงามครับ วัสดุทำมาดีมากครับรุ่นนี้ นะครับ สวยงามมากทีเดียว ตั้งโชว์บนโต๊ะนี่คือ เท่ นะครับ สำหรับสาวก ชาว Astro Boy นะครับ นี่ถือว่าไม่ควรพลาดนะครับ สั่งซื้อทาง Line Man นะครับ ใช้ส่วนลดได้นะครับ ถ้าซื้อหน้าเคาน์เตอร์นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 390 บาทนะครับ ถ้าไม่ใช้ส่วนลด สั่งทาง Line Man มันจะหรือว่า Grab Food นะครับ จะอยู่ที่ 490 บาท นะครับ ก็ลองไปหาโค้ดส่วนลดมาใส่กันดูนะครับ ถือว่าคุ้มทีเดียวครับ สวยงาม ครับ ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ บ๊ายบายครับ